อันนี้ลูกค้าเก่าป่ะเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
เคยสั่งรูทกับไอ้กล้วยไม้อะไรนะกล้วยไม้ไอ้ โกกิอะค่ะ
กุหลาบโกกิ ไม่แล้วเอา
กุหลาบโกกิ
Deeroots ไปใช้เนี่ยมันได้ผลไหมหรือว่าไง
มันก็ได้ผลอะไอ้เกี่ยวกับรากแต่รู้ว่าใบมันไม่ค่อยสวยอะ
ก็ Deeroots มันเน้นที่รากอย่างเดียวไง
ใบ ค่ะ
เออ
ใบเขาเขียวแบบ เขียวไม่สดใสอะ
เขียวไม่สดใสอ่ะ
แต่ว่าไอ้ <laughs> แต่ว่าช้างนี่สุดยอดเลยช้างใบมันวับเลย
ละ
หางช้าง
ก็อย่างนี้ ไปใช้ร่วมกันนะเอาอันนี้ไปใช้ร่วมกันแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ไอ้เรื่องว่าใบไม่สวยใบไม่งามเดี๋ยวมันจะงามแล้วสดใสขึ้น แล้วก็จะเห็นความแตกต่างเลย
ค่ะ
ลองดู
ค่ะ
<laughs> ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้ก็ สบายๆนะครับเป็นอีกเช้าหนึ่งที่มิสเตอร์ชลก็ จะพาไปชมนะครับการทดลองนะครับการปลูกกล้วยไม้ นานาชนิดนะครับ ในสวนของมิสเตอร์ชลซึ่งเป็นแปลงทดลองนะครับแล้วก็ได้นำเอา อาหารกล้วยไม้นะครับแล้วก็ Deeroots นะซึ่ง มาใช้จริงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิสเตอร์ชลทำห้องแลบเนี่ยมานานก็จะรู้ว่า ไอสารเคมีตัวไหนนะครับสามารถที่จะช่วยทำให้กล้วยไม้เนี่ยเขาฟื้นตัวได้ไว นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้มิสเตอร์ชลเลี้ยงไว้หลายๆท่านสอบถามมาเหมือนกันครับว่า กล้วยไม้เนี่ย ควรจะให้ปุ๋ยให้อะไรนะหรือให้สารเคมีอะไร จึงจะงามและออกดอกนะก็มิสเตอร์ชลก็ทดลองให้ดูตามนี้นะครับไปดูกัน เริ่มที่จะฟื้นตัวสดชื่นจากที่มาโทรมๆนะครับนี่ รากนี่ไม่ต้องห่วงโคโลฟอนยาว ใช้ได้เลยครับอ่ะไปดูดอกกันดีค่ะนี่คือภาพรวมนะ นี่คือภาพรวมของกล้วยไม้นะดูเรื่องสายล่องแร่ง ยาวสายนี่โอ้สวยงามพาด งามสมบูรณ์จริงๆครับก็ ไม่ได้เมคนะอันนี้เป็นพวกเข็มขาว ดูครับ วันนี้ก็มาติดตามกันอีกสัปดาห์หนึ่ง ซึ่งเป็นความเปลี่ยนแปลงของไม้พวกนี้ฟื้นตัวหมดจากที่โทรมๆนะนี่ พวกเข็มขาว ก็มิสเตอร์ชลก็ชอบทดลองนะทดลองกันให้เห็นจริงๆแบบนี้เลยนะฮะนี่เอื้องพงเอื้องพึ่งกับใบ เขียวปัดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูดอกกันนะไม้ส่วนใหญ่นี่ฟื้นตัวหมดแหละนะนี่เป็นพวกเอื้องดอกมะเขือนะ ปลูกไม่ทันไรฮะ งามเขียวปัดเลย สวยงามจริงๆ ลากเลิกนี่เดินเกาะตอกันดีเหลือเกิน มาชม ต้นแรกก่อนเลยนะครับที่มิสเตอร์ชลปลูกเลี้ยงเอาไว้นะฮะก็ เลี้ยงแบบตามธรรมชาตินะครับเดิมทีเนี่ยตอนที่เขามาใหม่ๆที่มิสเตอร์ชลเอามาเนี่ยดูใบเขา จะเป็นลักษณะเหมือนกับเหมือนมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่เหมือนมีโรคเล็กๆน้อยๆแต่พอหลังจากที่มิสเตอร์ชลให้อาหารกล้วยไม้กับ Deeroots ไป ใบที่เขาแตกออกมาใหม่ครับนี่ฮะมันวับทั้งสองต้นเลยฮะอาการเดียวกันนี่ฮะ นี่ฮะใบที่ออกมาใหม่เนี่ยโอ้โหสวยงามมันวาวแบบนี้เลยแล้วที่สำคัญครับนี่ ออกดอกให้ชมความงามกันที่หลายๆท่านตอบถามว่าเอ๊ะ เลี้ยงกล้วยไม้อย่างไรต้องให้อาหารอะไรให้ออกดอกจริงๆแล้วถ้าต้นเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะออกดอกอันนี้เป็นอีกต้นนึงครับที่มิสเตอร์ชลอยากจะนำเสนอเมื่อก่อนนี้มิสเตอร์ชลก็มีปัญหาว่าปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แล้วไม่ออกดอกต้นนี้ออกดอกครับเป็นกุหลาบกระเป๋าปิดนะ หลายๆท่านสอบถามไปว่า เลี้ยงอย่างไรให้ออกดอกก็แบบนี้เลยนี่กุหลาบกระเป๋าปิดทีแรกเลยต้นนี้เขาอยู่ในร่มนะฮะมิสเตอร์ชลก็ไปคุยกับผู้รู้นะฮะแล้วผู้รู้ก็บอกว่า ถ้าต้นสมบูรณ์ขนาดนี้มันต้องออกดีเพราะไม้พวกนี้มันออกดอกเก่งจะตายปรากฏว่าขยับมาเจอแดดครับ ปรับสถานที่อยู่ แทงช่อแทงดอกให้เห็นเลยนะครับก็เป็นเทคนิควิธีการหลายๆอย่างอันนี้ก็เป็นอีกอย่างนะฮะที่มิสเตอร์ชลอยากจะนำเสนอถ้าใครติดตามดูช่องมิสเตอร์ชลนะครับจะเห็นว่าตัวนี้เป็น เรื่องดอกมะขามนะครับซึ่งตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวมิสเตอร์ชลถ้ามีดูรูปเก่าๆจะเปรียบเทียบเลยว่า ความสมบูรณ์ความสดเนี่ยกลับมาแล้วนะฮะนี่ดูครับใบนี่สมบูรณ์มันเงา มาใหม่ๆนี่เหลืองสภาพแทบตายเลยนะตอนนี้ฟื้นตัวหมดแล้วนะฮะ ก็ถือว่า อาหารกล้วยไม้กับ Deeroots ครับใช้ร่วมกันนะฮะ อันนี้เป็น กุหลาบกระเป๋าเปิดกระเป๋าปิดทั้งหลายแหละนะโอ้โหดูรากครับ เรียกว่าสมบูรณ์งามมากฮะฟื้นตัวหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า มันได้ผลนะครับก็เป็นอีกอย่างนะเป็นเจ้าบอโบฟิลัมนะ บอโบฟิลัมตัวนี้เป็น สิงโตปากเป็ดนะนี่ ออกดอกแหมมันสวยงามจริงๆนะ ดูครับต้นเนี่ยสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็น เทคนิคเคล็ดลับดีๆนะถ้าระบบน้ำไม่มีปัญหานี่รับรองว่างามแล้วก็ออกดอกสวยงามมากๆนะ เป็นสิงโตปากเป็ดนะ ก็ เดี๋ยวต้องมาตัดสายเคเบิลไทแล้วครับ อันนี้คือเขาเกาะเองพอตัดปุ๊บนี่สวยงามเป็นธรรมชาติก็มิสเตอร์ชลก็สไตล์ทำงานง่ายๆแหละครับ อ่ะ วันนี้เรียกว่าพาชมแปลงสาธิตของมิสเตอร์ชลนี่เขากวางแดงฮะ ก็ปรับสภาพเนี้ยใบนี่งามมันปั๊บเลยนะไม่มีตำหนิไม่มีโรคไม่มีภัยเลย นะ ก็ไม้ที่ต้องการร่มมากก็ปรับไปอยู่ด้านล่างนี่สิงโตนี่ ใบนี่ไม่ต้องห่วงครับงามจริงๆนี่ก็เป็นม้าวิ่งนะฮะม้าวิ่ง เป็นม้าวิ่งป่าธรรมชาตินะมิสเตอร์ชลก็ปลูกเลี้ยงไว้ดูครับดอกการช่อดอก นี่ฮะออกดอก กันพรึบพรับไปหมดช่วงนี้ฮะม้าวิ่งป่าธรรมชาติเลย วันเดียวว่าวันนี้พาชมสวนมิสเตอร์ชลแหละครับ พวกแวนด้านี่ก็ได้ผลนะเนี่ยแวนด้า งามมากๆฮะดูราก อันนี้รู้สึกว่า พี่วีรวุฒินะให้มา ก็ใช้เวลาปลูกเลี้ยงไม่นานดูรากครับ งามมากๆเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆของมิสเตอร์ชลนะครับก็จากต้นโทรมๆนะครับเป็นม้าวิ่งนะมิสเตอร์ชลก็นำมาปลูก เรียกว่าใช้กับมะพร้าวสับอย่างเดียวแหละครับเนี่ยปลูกกับกระเช้า กระถาง3 นิ้วครึ่งนะฮะรากเลิกฟื้นตัวหมดแล้วรากนี่เดิน เนี่ยเดินทะลุเลยเห็นเลยนะก็ถือว่า เลี้ยงไม่ยากครับมาวิ่งเนี่ยถ้าเรารู้จักวิธีการเลี้ยงนะ สวยงามจริง ก็เป็นอีกตัวครับที่มิสเตอร์ชลปลูกเลี้ยงไว้ครับเป็นสิงโตเครายาวอันนี้เป็นไม้ของคุณลุงบัญชานำมาปลูกเลี้ยงไว้ <coughs> รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยสบาย ก็เรียกว่าดอกนี่ออกยาวแล้วนะเดี๋ยวก็จะบานแล้วนะ ก็เป็นอีกต้นครับที่มิสเตอร์ชลนำมาปลูกเลี้ยงไว้แล้วก็ใช้อาหารเหมือนกันงามดีจริงๆเขาแกะครับออกดอกสวยงามจริงๆก็ไม้นี่ก็รวบรวมครับที่ไหนมีดีก็เก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็สวยๆก็นำมาเก็บมาปลูกเลี้ยงเอาไว้ เจ้าต้นนี้ฮะก็เป็นอะไรที่โอ้โหมันออกดอกบานทนนานดีเหลือเกิน เรียกว่าพวกนี้จะออกแล้วก็โรยไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่จบนะ จริงๆที่อื่นเนี่ยน่าจะหมดดอกไปแล้วล่ะครับแต่มิสเตอร์ชลเนี่ยดูครับก้านคอนี่ยาวมากๆแล้วก็ออกดอกไปเรื่อยๆฮะด้วยความสมบูรณ์ของต้นของเขานะนี่ดูก้านเขายาวมากๆฮะ โกงเกงเอามี2ช่อเลยจะให้ดูไว้ มิสเตอร์ชลชอบมากนะไม้ประเภทนี้คือชมดอกนานนี่ติดฝักไว้นะครับ ก็ดูครับนี่ เรียกว่า ความใหญ่ของดอกเนี่ยโอ้โหมันสมบูรณ์จริงๆเพราะมิสเตอร์ชลเรียกว่า เรียกอาหารดีมีคุณภาพว่างั้นนะดูนี่โอ้โหดอกใหญ่มากๆถ้าเทียบกันนะถ้าไม่ได้ใช้เดี๋ยวมิสเตอร์ชลมีอีกต้นนึงที่มาจากสวนของคุณพี่ท่านหนึ่งนะ ก็ พันธุ์เดียวกันแต่โอ้โหตัวนี้ดอกใหญ่กว่าเยอะฮะ สวยงามจริงๆอันนี้ไม่ได้เมคนะเรื่องจริงนะต้นเขาก็สมบูรณ์มากๆปลูกเลี้ยงใส่ถาด เป็น ลูกผสมมาวิ่งฟาแลนด์อีกเบอร์หนึ่งที่สวยงามมากๆก็ทดลองครับ ตัวนี้ครับเมื่อก่อนนี้มิตรชนไม่ชอบปลูกเลี้ยงพวก ไอ้กุหลาบโรเลนเซียเลยเพราะปลูกทีไรก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่พอตอนนี้เรียกว่ามาเอาจริงเอาจังกับมันแก้ปัญหาก็ใช้อาหารกล้วยไม้ตัวนี้แหละครับกับ Deeroots ปรากฏว่ารากเลิกนี่งามและที่สำคัญครับ จากที่ไม่เคยได้เห็นดอกเลยนะโรเลนเซียมิตรชนแบบลึกๆในใจเนี่ยไม่ค่อยสู้เท่าไหร่เห็นดอกแล้วครับนี่ แทงช่อแล้วไม่กี่วันก็บานแล้วนะก็เป็นโรเลนเซียที่ แก้ปัญหาการปลูกเลี้ยงนะ ทีแรกเลยนึกในใจจะถอดใจแล้วไอ้กุหลาบเนี่ยปกติมันเลี้ยงง่ายจะตายตระกูลกุหลาบแต่พอโลเลนเซียมิสเตอร์ชลแพ้ทางอาตัวนี้สำเร็จแหละครับนี่ ก็เรียกว่าใช้อาหารกล้วยไม้ตัวนี้แหละครับ นี่ถ้าใครติดตามมิสเตอร์ชลตั้งแต่ หลายๆคลิปที่ผ่านมาไม้เบอร์นี้เป็นไม้ที่มีปัญหามีติดเชื้อติดโอ้โหแทบปางตายมานะมิสเตอร์ชลก็เรียกว่าแก้ปัญหาด้วยการเอาปลูกขึ้นตอโดยด่วนแล้วก็ฉีด ไอ ยาฆ่าแบคทีเรียนะครับแล้วก็ ตอนที่มาใหม่ๆใบจะมีปัญหาอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้แห้งแล้วไม่มีการลุกลามแล้วและต้นนี่ก็ฟื้นแล้วเริ่มแตกรากแล้วเห็นไหมฮะ ก็ เรียกว่าฟื้นตัวเร็วครับนี่ฮะแตกรากหมดแล้ว นึกว่าจะไม่รอดฮะเบอร์นี้ก็ถ้าใครติดตามดูคลิปมิสเตอร์ชลในที่ทำไว้วันนั้น เรียกว่า ใช้ยาฆ่าแบคทีเรียรู้สึกว่าจะเป็นแบคทอลก็มีคนสอบถามมานะครับว่าแบคทอลนี่มีขายไหมมิสเตอร์ชลไม่ได้ขายนะครับยืนยัน มิสเตอร์ชลก็ยืนยันนะครับว่ามิสเตอร์ชลเนี่ยไม่ได้ขายหรือจำหน่ายยาใดๆนะครับเพียงแต่ว่าอันไหนใช้ดีก็มาบอกต่อกัน อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่มิสเตอร์ชลพยายามฟื้นฟูและอนุบาลนะจากที่มาแย่ๆเนี่ยตอนนี้ฟื้นตัวหมดแล้วนะเนี่ยแตกรากแตกอะไรกันใหม่อ่ะไปดูวุฒิพันธ์ครับที่บอกว่ามันออกดอกเก่งออกดอกดกเนี่ยนี่ฮะออกดอกให้ชมอีกแล้วเนี่ย เรียกว่า ถือว่าได้ผลแล้วครับและต้นเนี่ยสมบูรณ์ดีเหลือเกินนะเอาละครับทีนี้เขาแกะครับหลังจาก2 สัปดาห์ผ่านไปที่มิสเตอร์ชลทำคลิปนำเสนอว่าปลูก ตัดรากนะอันนี้ตัดรากเห็นไหมครับดูรากใหม่ออกมา โอ้โห งามจริงๆนะดูครับนี่ หนวดพราหมณ์ครับ ออกมานี่รากแบบบึบบับไปหมดแล้ว ก็จะลองเปรียบเทียบกับไม่ตัดรากนะสองตอนนี่เห็นชัดๆถามว่าไอ้ประเภทไม่ตัดรากเนี่ยออกไหม ก็ออกฮะแต่ว่ามันออกรากใหม่แต่รากเก่าเนี่ยฝ่อหมดเพราะฉะนั้นต้องตัดทิ้งก็ไม่มีประโยชน์อะไรให้นะรากเก่านี่จะทำให้เป็นที่สะสมของเชื้อโรคซะด้วยซ้ำนะครับรากเก่านี่แห้งหมดเสียหายหมดเขาก็แตกรากใหม่มาจากการกระตุ้นด้วย Deeroots นะเนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยถามว่า Deeroots นี่กระตุ้นรากได้นะแต่ว่ารากเก่าไม่มีความจำเป็นนี่ดูความสวยงามแตกต่างกันเลย2ตอนนี้เห็นไหมนี่2ตอนนี้ระหว่างทางขวานี่คือตัดรากและปลูกใหม่ ครับอันนี้คือ ไม่ตัดรากนะจะเห็นว่ารากเก่าๆนี่โอ้โหติด เนี่ยเยอะแยะไปหมดนะไม่สวยเลยนะแต่ว่า ก็แล้วแต่ครับ ไอ้ได้ผลนะได้ผลแน่นะ ก็เพิ่งจะ ปลูกเลี้ยงนะครับแล้วก็รากนี่งามออกสมบูรณ์ดีเหลือเกินนะที่สำคัญครับ ให้ดอกซะด้วยรู้สึกจะเป็นเขาแพะนะตัวนี้ นะ เดี๋ยวดอกบานนะมาชมกันอีกทีแต่ตอนนี้ชมแบบนี้ไปก่อนนะสวยงามจริงๆ คุณพวกหวายก็ไม่น้อยหน้านะครับออกดอกกันพรึบพรับเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย มิตรชนก็เรียกว่าปลูกเลี้ยงไว้ก็ นำมาแบ่งปันกันเชยชมว่างั้นเถอะนะสวายก็ไม่น้อยหน้านะ เป็นม้าวิ่งที่มิสเตอร์ชลปลูกในตะกร้าพัดลมนะเนี่ย ถือว่างามมากๆนะและที่สำคัญ ม้าวิ่งเบอร์นี้ครับเป็นเรียกว่าสายเลือดแดงอุบลนะแต่ว่าออกช่อออกดอกดูครับ โหมันดูครับนี่ สวยงามนี่ฮะยังบานไม่เต็มที่บานได้แค่ดอก เนี่ย ก็ถือว่าวันนี้พามาเชยชมนะครับกล้วยไม้ที่มิสเตอร์ชล ปลูกเลี้ยงไว้อันนี้ก็จะเป็น เขาบอกสายน้ำผึ้งลาวแต่ไม่รู้เหมือนกันนะปลูกได้ประมาณ2 สัปดาห์ปรากฏดูรากครับนี่ โอ้โหงามฟื้นตัวแล้วครับเนี่ยใบเขียวแล้วจากที่มาโตมๆนะก็ฟื้นตัวหมดนะนี่ ดูรากเขา สุดยอดครับ นี่ครับเขียวปัดไปหมด พวกตระกูลสิงโตก็ออกดอกกันพึบพับเลยครับนี่ ญี่ปุ่นพันธุ์แท้ตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับออกดอกกับเขาเหมือนกันนะนี่ มิสเตอร์ชลก็เรียกว่ารวบรวมสายพันธุ์ไม้เอามาปลูกเลี้ยงไว้ด้วยใจรักกันนะครับ แล้วก็ถือว่าวันนี้ ชมกันแบบบางคนบอกเอ๊ะมิสเตอร์ชลมั่วเมคหรือเปล่าอันนี้มาดูได้นะหรือว่าใช้จริงทดลองจริงได้ผลจริง นี่ก็เป็น เสือโคร่งฟิลิปปินส์นะครับนำมาปลูกเลี้ยงไว้แล้วก็ ออกดอกแล้ว ก็เป็น พวกตระกูลออนซิเดียมนะครับเพิ่งปลูกใหม่ๆเลยนะต้นสมบูรณ์ดีเหลือเกินและแทงช่อดอกครับเนี่ยยังไม่บาน แต่ว่าแทงช่อดอกแล้ว ก็ อีกไม่กี่วันก็ได้เห็นดอกแล้วครับ ก็ มิสเตอร์ชลสำหรับวันนี้ก็เรียกว่าสบายๆเบาๆนะครับพาชมสวนช่วงเช้าๆนะครับมิสเตอร์ชลก็ปลูกเลี้ยงนะครับเพื่อการทดลองนะครับแล้วก็ แบ่งปันประสบการณ์เท่าที่มิสเตอร์ชลพอจะรู้นะครับแล้วก็เรียกว่าแชร์กันสำหรับท่านใดครับอยากจะแชร์ประสบการณ์การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับส่งมา ได้นะครับที่ add ไลน์นะส่งรายละเอียดมามิสเตอร์ชลจะประชาสัมพันธ์ให้นะครับท่านใดอยากจะประชาสัมพันธ์ครับ ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ